แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณมารายงานตัวครับแชร์ด่วนๆครับใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่เป็น FC ผมนะครับแล้วอยากจะขายของให้กับแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับไม่ว่าคุณจะมีแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องหรือว่าเป็นพระเหรียญแบบนี้นะครับคุณมีพระอยู่ที่บ้านคุณเอามาเช็คฟรีคุณมีเหรียญอยู่ที่บ้านคุณเอามาเช็คฟรีคุณมีแบงค์อยู่ที่บ้านคุณเอามาเช็คฟรีร้านเราตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันคุณสามารถนำของของคุณนำพระของคุณนำเหรียญของคุณนำของเก่าของคุณมาขายเราได้ถึงที่ร้านเลยนะครับมาได้เลยครับเอาใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะใครเป็น FC ผมนะครับขอคนละ1แชร์สวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีครับอ่ะพี่จ๋าอย่างที่บอกนะครับว่า FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีของเก่าอยู่ที่บ้านแบงค์เหรียญเครื่องเงินพระเครื่องคุณสามารถนำมาขายแบงค์ได้เนี่ย2ถาดนี้จ่ายเงินสดไป1.4 ล้าน 2ถาดนี้จ่ายเงินสดไป1,400,000 บาทใครที่ดูอยู่ครับแล้วคุณมีของปุ๊บคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมา ติดต่อมา add ไลน์ ID ตามหน้าจอนี่เดี๋ยวขอแชร์ก่อนใครเป็น FC ผมขอคนละ1แชร์ครับ คนละ1แชร์แล้วกดไลค์รัวเสียงชัดเจนแล้วขอบพระคุณครับนะครับสวัสดีพี่เบญจวรรณสวัสดีพี่กุ้งนะครับพี่ ใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลข9ให้ผมหน่อยได้ไหม ใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลข9นะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย สวัสดีครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อน มาเลยจ้ะเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับตอนนี้ มี FC ของเราครับ เยอะมากๆที่มีพระเครื่อง มีของเก่าเสียงดังฟังชัดขอบพระคุณครับ <coughs> มีของเก่ามีพระเครื่องแล้วอยากจะขาย คุณมาที่บ้านแบงค์ได้เลยมาที่ร้านแบงค์ได้เลยและมารับเงินครับได้ยินแล้วขอบพระคุณครับ เทสเสียงหน่อยเสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนครับร้านอยู่ที่ไหนตรงข้ามแบงก์กรุงไทยครับสาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวันคุณไม่ต้องห่วงมาได้เลยหากเป็นของที่เราต้องการ หากเป็นของที่แบงค์ต้องการเนี่ยพระเครื่องเอาใครมีพระเครื่องกด9ให้ผมหน่อย เสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนครับ นะครับพี่อย่างที่ผมบอกฮะของพวกนี้ขายได้เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะใครเป็น FC ผมคนละ1แชร์ครับสวัสดีพี่เสือฝั่งทนครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเสียงเบาไปนิดนะครับสวัสดีพี่โน้ตนะครับกลับมาดังแล้ว นะครับกลับมาดังแล้วถอดไวเลสแล้วเฟี้ยงแม่งทิ้งเลย นะครับ อย่างที่บอกนะครับ พี่หากท่านใดที่ดูอยู่นะ แล้วคุณมีของเนี่ย ติดต่อเรามามี FC ของเราหลาย ๆ ท่านครับ ที่เดินทางมาที่ร้านและมารับเงินสดกลับบ้าน สามารถขายได้รับเงินหลักแสนหลักล้านนะ พระเครื่องบางองค์ครับ พี่รู้ไหมเนี่ย พระองค์เล็ก ๆ แบบเนี้ยเนี่ย ผมเช่ามาเนี่ย เม็ดแตงเนี่ย พี่รู้ไหมสวยๆองค์ละเป็นหมื่นนะครับ พระเครื่องพี่เห็นองค์เล็ก ๆ แบบเนี้ย สวยๆองค์ละเป็นหมื่นนะครับ และแบงค์เช่าได้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง30 องค์10 องค์15 องค์เช่าได้ทุกอาทิตย์ครับ ใครที่ดูอยู่นะ <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ แล้วคุณมีของเก่าคุณอยากจะขาย คุณติดต่อแบงค์มาได้เลย มารับเงินสดกลับบ้าน นะครับ ขอบพระคุณครับเอาใครมีคำถามถามได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เข้าบ้านเขียวไม่ได้นะครับ เข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ กดตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย สวัสดีพี่ต้อมจากสักแก้วครับ นะครับ พี่พระเครื่องแบงค์เก่าเหรียญเก่าแล้วนี่ ผมมีนี่มาให้ดู นี่ อันนี้เขาเรียกว่าโสมกระป๋อง <coughs> นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโสมเกาหลีบ้านใครที่ดูอยู่แล้วเห็นว่ามีไอกระป๋องเหลืองๆแบบเนี้ย คุณเอามาขายแบงค์ได้ คุณเอามาขายผมได้ ผมยินดีรับซื้อและจ่ายด้วยเงินสด บางกระป๋องหลักแสนนะครับ บางกระป๋องหลักแสน บางกระป๋องหลายๆแสนครับ สวัสดีพี่วันเพ็ญจากโคราชครับ เอาดูรับชมอยู่ไหนกันบ้างพิมพ์บอกกันหน่อย สวัสดีพี่เอกชัยจากสมุทรปราการ สวัสดีพี่ล้อมจากสระแก้วครับ สวัสดีพี่นงจากปทุมธานี สวัสดีพี่บัวหลวงจากลำปาง พี่เมตตาจากลำปางครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็อย่างที่บอกฮะ เมื่อพี่ๆมีของเก่าแล้วพี่ๆอยากจะขายเนี่ย คุณติดต่อเรามา ป้าแซนวิชถามว่าพี่แซนวิชถามว่าไปได้เลยไหมต้องจองคิวไหมบอกเลยนะครับ มาที่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณบาทเดียวสลึงเดียวคุณก็ไม่ต้องเสีย ใครเก็บเงินพี่ๆคือโจรพี่ๆเชื่อผมเถอะ แล้วก็นี่ผมโพสต์ไปครับเพิ่งโพสต์คลิปไปแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ ประเมินราคาฟรีครับ แล้วยอดไลค์เนี่ย เป็นแสนเลย มีหลายๆท่าน ที่เป็นพี่น้องเราครับ ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง สอบถามกลับมา ถามว่าไงรู้ป่ะ พี่และอย่างเงี้ยพี่บอกประเมินราคาฟรีแต่ทำไมต้องเสียเงินพี่เข้าใจคำว่าฟรีไหมครับ บางคนว่าเฮ้ยแบงค์ประเมินราคาฟรีแต่ทำไมต้องเสีย700-800พี่เข้าใจคำว่าประเมินราคาฟรีไหมครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้น บาทเดียวสลึงเดียวใครเก็บเงินก็คือโจรไงสวัสดีพี่พิมพ์จากเชียงใหม่ครับ ไปหน้าร้านต้องจองคิวหรือต้องนัดก่อนไหมมารับบัตรคิวได้ที่หน้าร้านเลย คุณมีพระเครื่อง คุณมีแบงค์คุณมีเหรียญคุณมีของเก่าคุณเอามาที่ร้านครับ TikTok กดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ สวัสดีพี่บัวหลวงจากจังหวัดตากครับ มาได้เลยมารับเงินสดกลับบ้านของบางอย่างมีราคามากกว่าที่พี่ๆคิดนี่อ่ะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยโสมกระป๋องแบบเนี้ยหลักแสนนะ หลักแสนนะครับใครมีติดต่อมานี่แล้วก็เมื่อวานซื้อกระเพาะปลานี่ซื้อทุกวันนะ FC ท่านใดนะครับที่มีกระเพาะปลาเก่านะ แบบนี้โลนึงไม่แพง 18,000 ถึง 25,000 แล้วแต่สายพันธุ์แต่ถ้าเป็นกิมจี้กิมซัวโลนึงหลายๆล้านนะครับคุณมีกระเพาะปลาเก่าเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยตัวใหญ่หน่อยซื้อมาโล 28,000 1 โล 28,000เนี่ยบางคนมีอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วพี่รู้ไหมบางคนบอกว่าแม่ง จะบอกว่าไงของพวกเนี้ย มีอยู่ที่บ้านแต่พวกเราเนี่ยไม่รู้คุณค่า เฮ้ยแบงค์เหรียญพระเครื่องเงิน เครื่องกระเบื้อง ของเก่าของมีค่าทุกชนิด